แล้วค่อยมาเปิดใหม่
สูงมาก
โอ้ยเลยสิล่ม
ชีไม่แข็งแบบนี้นะมันไม่แข็ง
เขามีสองคันเลยนะ
โอ้ยล่มกะน้อล่มกะน้อ โอ้ย น้ำท่วมขอนแก่น โอ้เลาย้านสังกะสีบาดขาเลา
อืม
โอ้โอ้โอ้ยเลาคือบูมมา
มันจะไป
โอ้ย รอดไม่รอด รอดไม่รอด
อืมสูงค่ะ
รอดไม่รอด โอ้ย
สูงเลยนะ
โอ้ย คันเลาล้มแล้ว เราจะลงไปช่วยเลาได้บ่นี่ โอ้ย โอ้ย เข้าไปในบ้านเขาก่อนซะ ขอเขาพัก เออ นั่น โอ้ย เลาเมื่อย
โอ้ดูดิ
อืม
ป๊าด คือตาย้านแท้ ดูรถเก๋งคันนี้
อืม รถเก๋งไปได้เหรอ
ดูรถเก๋งคันนี้
รถเก๋งคันนี้ตกไหมนะเนี่ย ไม่ได้นะน่ะ ถอยคืนได้ไหมเนาะ
เอา
เสียง
จะไปต่อหรือพอแค่นี้
ดูดิแค่นี้ก็ถึงนี่แล้ว
อืม ไม่น่าได้กลับ
ถอยเข้าไปเลย
จอดเถอะรถตกอะไรนี่
จะถอยขึ้นไปก็ไม่ได้
เข้าประตูแล้วน่ะ ประตู
เพราะว่าพื้นมันสูง
ว้าวเอาตรงนี้เพื่อนเธอมาโดดน้ำเอง
ใช่
แสดงว่าตอนที่มันคือพ่อมันจะเป็นขนาดนี้แน่เลย
เพื่อนบูมมันขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มา โดดตรงนี้
โดด
เอา
ตอนนั้นน้ำท่วมเหมือนกัน
แค่เสียงหัว
ใช่ตั้งแต่เปลี่ยนหัว
มาโดดคือมาเล่นใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยตรงนี้แหละตรงที่ดินเปล่า
ไม่สูงเลยเนี่ย
นอนลงไปเลย
เอา
ว่ายน้ำเลย
ขอนแก่นน้ำท่วม น้ำท่วม น้ำท่วม ไม่มองไม่เห็น
เออแต่ว่าการเดียวหลายนะยานมันตกคลอง
ให้เงินแก๊ปเถอะดูเขาดิ
เนาะโอ้ย น่าสงสารแก๊บจัง โอ้ย เฮ็ดจั่งใดอ่ะ
จะได้จูงเอาแล้วนั่น
จูงเลยมันขี่ไม่ได้เลย
เออให้เงินเขาเถอะ
มันพัดมาไงน้ำมันพัดมา
น่าจะขนาดนี้
รถเขาจะพังไหมน่ะน่ะ
เนี่ยขี่ไม่ไปนะ
มันแรงไง
ขับช้าๆด้วยครับ
ช้าช้า
ต้องจะล้ม
โอ้ยน่าสงสารแล้วแถวโอ้ยเฮ็ดจั่งใดอ่ะ
จะล้ม
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดอะ อันนี้นั่งหัวล้อคือบ่ไปซอยเลาแหน่ อืม
อืม แรงมาก สูงแรง
เราเอารถออกมาแล้วเราปิดตรงนี้เราจะทำไงวะเราจะจอดเลยเราจะไป
แบก แบกวิ่งเลยเหรอผมผม
จอดก็พ่อสูงขึ้น
แล้วเราทำไง
ไปต่อก็ไม่รู้จะไปต่อได้ไหม
อันนี้คือต้องหยุดนะนี่ พวกนี้ไม่กล้าไปต่อนี่
จะเข้าเนี่ยเหรอมึง
เอาเราวนกลับมาที่เดิมได้ไง
ไม่เราจะออก
นี่เราอยู่ไหนตอนนี้
เอา
เราจะออกไป
ถ้ามันกันนั้นเลยพวก
ไอหอการไงทางถนน
เด็ดเนี่ย
อ๋อ
ในมีร้าน
หกสิบสองบล็อกเนี่ยมันจะไปถึงเนี่ย
คลื่นทะเลเลยอ่ะ
โอ้
ก็หอมใช่ไหม
นี่
อยากไปเที่ยวอ่ะ
นี่แม่โอ้
ไม่เลยไม่กัน
ก็คือ อืม
อันนี้คือเอาท่อไอเสียขึ้นสูงๆก่อน
น้ำ ไม่ไม่ท่วม
เขาทำ ทางบ้านเฉย
ไหลเข้าบ้านรถจวด
อืม
อื ม
คอยมันไหลเข้าบ้าน
อืม
หลังนี้ไม่มีที่กั้นหลังนั้นมี
มีเป็นร้านด้วย
โอ้หลังนั้นไหลแล้วนั่นไม่ถูแล้วนั่น
อยู่แล้วอะไรจวดเข้าบ้าน
ที่ถอยกลับทันนะ
เออบอกเขาหน่อยว่ามันไปไม่ได้ โอ
ถอย
ต้รงนี้มันไม่สูงไง
ตัวนี้ไม่สูงไง
นี่นี่ดูจักรยานนี่สิเขาจะไปยังไง
เออจะไปยังไง
จักรยานไปตามน้ำอยู่
มันก็จะได้แบก พอไปถึงน้ำไหลแรงๆนะแม่
เหลือส่วนที่มันน้อย
นี่ทะเลแล้ว ยากขนาด
เอาขึ้นบนกันทั้งหมดเนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถนนใหญ่ก่อน
หอการท่วมอ่ะ
ขึ้นมีแค่
จำได้ไหมวันที่ไปไหนนะหอการ
น้ำท่วมหนักมาก
เออ ตรงนั้นก็น่าจะอ่าก็น่าจะท่วม
ท่วม